ไป
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคน
แน่ลืมอ่ะนะ
สบายดียามเช้าๆพี่น้อง เมื่อนี้ก็เป็นวันสิ้นดับเนาะ เดือนสอง มื้ออื่นก็เป็นเดือนสามพี่น้อง จังนั้นก็เดือนสามเอาไว้สามค่ำแล้วเนาะ ฮีตเผาผู้ไทยแหล้วเดือนสามเอาไว้สามค่ำ
มากับข้าว
กินข้าวปุ้นเปิดประตูเหล้าพี่น้อง เมื่อนี้ป้าเมาหนัดเช้าจ่อยมาทำบุญร่วมกัน
จัดเตรียมให้เพิ่นเตรียมใส่บาตรแน่
มาแพ้กับบ่ถือมาว่ะ
อันนี้จัดไว้ให้เลย
โอ้ป้าเมาเอามาให้เธอเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ถูกต้อง ไป สบายดีเด้อพี่น้องเด้อทำบุญร่วมกันเด้อมื้อนี้ ลงใส่บาตร ถวาย ถวายปูนมื้อนี้ถวายปูนสี่สิบกระสอบ แล้วก็มีเงินนำปัจจัย ไผสิต่อน้ำกันอยู่บ่สิได้เอาหยกทีเดียวเลย นี่ มีสามรายชื่อแล้วสิได้เย็นจิ๊บบาทเดียวเลยบ่ต้องเสียเวลา ได้แล้วพันสอง มี มีเอื้อยมีมีผู้ใจบุญทางฝั่งไทยบ่ประสงค์ออกนามหาร้อยเพื่อจากสื่อปูนแล้วก็สาวเอิงทางมุกดาหารห้าร้อย ป้าเมาสองร้อยนี่ เอาไว้ต่อ เพิ่นจะสะสมไว้ซื้อกระเบื้อง สมทบทุน สมทบทุนซื้อกระเบื้อง
อันนี้สิเป็นของเคยเฒ่ากับ สาวแพงเนาะพี่น้อง เออเคยเฒ่านะเมีย เมียมัดดอกไม้ให้ก็บ่เอาเด้ มัดเอาเองเหรอ
ไปเลยเออ
เอื้อย ทางออนไลน์นะ
เออ
มัดเอาเองพี่น้องเคยเฒ่า ลงทำบุญตักบาตรร่วมกันจ้า Let's go เอาหมูเขียดเองเฮ้ย
มาสิถือให้ เออถือบัว
เฮ้ยเอาหมูเขียดไปใส่
อันนี้
นี่นี่นี่
เออโอเค
อืม เอาง่อยไปเลย ใส่ใส่มุกละผ้าเด้อมีจากผ้าวะ
โอ้ นี่ทั้งอ้วนทั้งหน่อยไปเจ็บให้ชีวิตหมกกับป้า อ่ะไป
บ่แม่นหาเอาไปแซมเขานั่น
เออเข้าใจ
บ่แม่น
ถ้ามันน้อยไปเจะพูดก็แกะซองก็ได้ เบิ่งผ้าเขาก่อนเบิ่งผ้าเขาหมูก่อน ไป
นี่เด้ไปทั้งข้าวซ้ำทั้งขันคือบ่เอาซะติบข้าวมันหลายเด้อเฮ้ยเอาติบข้าวมาใส่ป้าเมา
ไป โอ้ขอสิพายเอา
ขันกับกระบุงจ้ะเด้อซะ
กระบุ้งกระทือเอาแล้วเนาะ นี่น่ะหอยสอกนี่น่ะ ดีไป
มันบ่ได้นักวะ
นี่แต่มันน้อยพูดแก่สามมื้อ
ไปน้อง
สาม
let's go ลงวัดน้ำกัน อากาศเมื่อนี้ ตื่นขึ้นมา ลมพี่น้อง อากาศลมแล้วก็ครึมครึม คือฝนสิตกนี่ เมื่อวานนี้ฮ้อนจนหัวอยากแตก เมื่อวานนี้ ประมาณสามสิบเจ็ด สามสิบแปดองศาพี่น้อง เมื่อนี้สิถวายปูนนำนะพี่น้อง เอฟซี
ฮัลโหล อ่านอกผู้ที่เก้าเอ็ดก็คือท่านแหล่ที่ว่าพร้อมด้วยครอบครัวมีปัจจัยเก้าพันกีบ
ทำบุญมาทางสายปลาเมา
และผู้ที่เก้าสองก็คือเมเมืองพร้อมด้วยครอบครัวมีปัจจัยเก้าพันกีบ เก้าสี่ นายอดมีปัจจัยหนึ่งแสนกีบ
จนได้เอารถเข็นอยู่ลงมาพี่น้อง
และผู้ที่ อ่าเก้า
มีดเถือกเลย
ผ่าหมักโมใส่ผักขาวพี่น้อง คนหลายอยู่มื้อนี้
อาหลักหลันคลองเด้อสามบาทนอกพวกเราก็จะได้เข้าสู่พิธี ทางศาสนาบัดนี้นอกอาถือว่าขอความสงบเด้อพี่น้องเอาตั้งอกตั้งใจนอกกราบลงสามบทสามบาทเออไหว้พระรับศีลถวายทานบัดนี้นอกเออเอา ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัม
วา พุทโธตันเตสสะภวตุเตสัพพมังคลา เนนันโทปนันทะมุตตังวิภูทังมหีทิงปุตเตนะเถระมุตตเกนะธรรมาปยันโตอินโทปเตสะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตสยมังคลานิทุกขาหาทีติพุสเกนะสุตาตาทังโอมังวิสุทธิสุติปตาปิฐานังญาณาคเทนะวิธินาเตชะสาภวตุเตสยมังคลานิเนตาปิอุตสยมังคลาอาตกาทายโยวาจโนทินาติเนสระเตวตันติตวานาเนตังชีวิตานิสุปาทวันนิโมขังสุขังอธิกโมยนะโล สาปารานิสาปารันติติเสปตาวิปุเตอภิเสเกสัพพพุทธนังสังกัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุติตังสุขโนสุโหโตจาตุวิตังพมจาริสุปตัก
น้องบอยมาใส่บาตร
บอสก็อยากลงมานำปะป๊า
กัมมังปตักขินังปตักขินังโตกัมมังปณิติเตปตักขินาปตักขินานิกตวานัลพันธเต ปตักขิเน
เอออันผู้อยากได้แมวนะเนาะ ได้แล้วแมวเหมียว ให้นะแมว
โอ้ยนั่น แมวนะแมวมานอนนำโอ้ย
ไอ้ไอ้แค่นี้
ฮัลโหล
นั่งดีๆนั่งดีๆ
ครับพี่น้องเราจะหน่อยก็จะได้มาเออสร้างบุญสร้างกุศลในการต้นการเพิงในวันศีลหลับเออมื้อนี้เนาะ เออถือว่าครอบครัวที่หนึ่งก็คือทางพ่อคำกรมจันทาและก็ทางแม่ขันกรมจันทาเออพร้อมด้วยครอบครัวถือว่าได้มาถวายตากะโลหรือว่ากระเบื้องเฮาเนาะเออปูพื้นสลาทำหลังใหม่ของพวกเฮาเออมีจำนวนอยู่จันทาบ่และก็แม่จันทา เออที่ล่วงลับไปแล้วให้มาหับจับเอาของทาของลูกหลานด้วยเถิดเออสาธุเนาะเออเอาหยุดก่อนไป เอาต่อมาคนที่สามก็เป็นนางลำเนากรมจันทาอันนี้ก็เป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของเพิ่นอีกเท่าเนาะเออเท่าลำเนาเออกรมจันทาก็เป็นนางพร้อมด้วยครอบครัวได้สร้างต้นกระพึกหนึ่งต้นเพื่ออุทิศบุญกุศลส่วนนี้ถึงดวงวิญญาณเออนำยาเท่านี้และปูเท่าทางและก็ยาเท่าน้ำเนาะเออพร้อมด้วยเจ้ากรรมนายเวรให้มาทางของพวกเราที่ได้เออเห็นต้นในวันศีลมื้อนี้เนาะถือว่ารับปีใหม่รับเดือนใหม่เนาะให้โชคให้มาให้ร่ำให้รวยเนาะเออเงินไหลเข้าทองไหลเข้าเจ้าสู่สุทานเนาะเออเอาถือว่าถวายทานบัดนี้
เมื่อนี้ ทั้งม้าทั้งแมวทั้งเด็กน้อย แตกสวดสวด จ้า สาว แพงกับสาวจ่อยเขาใส่แล้วเนาะ เขาใส่บาตรแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
มาพี่จะสู่ไปผู้ก้อย แม่เฒ่าสิไปใส่บาตรได้เจ้าสิไปตามคนเพิ่นบ่ได้ได้ได้มาเด้
มื้อนี้คนหลายเป็นพิเศษเพราะว่าวันศีลใหญ่พี่น้อง อ่านี่ก็สิขอปิดคลิปกันเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องสบายดีรอชมคลิปหน้า
อย่าเต้น